สร้างองค์พระ ปางลีลาสูง 9 เมตร เป็นสะพานบุญเป็นประธานการจัดสร้างวันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน ได้ทำการ วางศิลาฤกษ์จัดพิธีวางศิลาฤกษ์ตั้งแต่เมื่อตอนกลางวันเสร็จแล้วแต่ว่างานการของพระภิกษุสงฆ์สามเณรก็ยังดำเนินการไปเรื่อยๆ 5 ทุ่มยังไม่มีที่สิ้นสุด ก็วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 ตอนเช้า
ครับ
8 นาฬิกาเป็นต้นไป ก็ได้สอบถาม พระอาจารย์ท่านที่มารับในการหล่อพระ ท่านบอกว่าพระแข็งแรงแล้ว ปูนแห้งดีแล้วปูนเซ็ตตัวดีแล้ว สามารถแกะได้ ก็ถามท่านอยู่ว่า มั่นใจหรือเปล่าที่จะแกะ
ครับ
เพราะว่าค้างคืนไว้แค่คืนเดียว ท่านบอกว่าเคยแกะมาแล้วเคยทำมาแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะห้ามท่านได้
ครับ
ท่านก็แกะเพื่อที่จะเอาไปหล่อที่วัดอื่น
อืม
รถเขาก็มาจอดรอพิมพ์
ครับ
เขาก็แกะ พาทีมงานพระสงฆ์ แกะตั้งแต่ ข้างบนลงมา ตั้งแต่เศียรลงมาแกะมาเรื่อยๆก็ไม่มีเหตุอะไรแต่ว่าลมแรงช่วง วันนั้นลมแรงมากๆแกะลงมาจนถึง 11 นาฬิกา อาจารย์ก็เดินไปดู แกะจนถึงช่วงเช้า แกะจนถึงช่วงเช้า เหลืออีก 2-3 ชิ้น ที่จะแกะหมด
ครับ
พอดีลมมันก็แรง ลมมันพัด ลมพัดนั่งร้านก็เอ็นมาทางขวามือของพระ แล้วก็แป๊บเดียว ล้ม ลงแบบสนั่น ไม่สามารถที่จะตะโกนบอกพระได้เพราะว่ามันไม่ทัน
ครับ
แต่ว่าเห็นกับตา ก็รู้สึก เสียใจรู้สึก เสียใจอย่างมาก
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ